สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด ค่ะ วันนี้จะมาเรียนรู้สองสระเช่นเดิม คือสระอัวและสระอัว สองสระนี้เหมือนและแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้ฟังเช่นเคย วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่องคนเลี้ยงวัวกับวัวหาย เรื่องคนเลี้ยงวัวกับวัวหาย ชายคนหนึ่ง เลี้ยงวัวไว้หลายตัว วันหนึ่ง เขานำฝูงวัวไปกินหญ้าที่ทุ่งนา ลูกวัวตัวหนึ่ง เห็นหญ้ามีน้อย มันอยากกินหญ้าอ่อนๆ จึงเดินหนีจากฝูงไปที่ทุ่งหญ้าชายป่า ขณะที่ลูกวัวกำลังกินหญ้าอย่างเพลิดเพลิน มีสิงโตตัวหนึ่ง เดินผ่านมา มันตรงรี่เข้ามาตะครุบลูกวัวและกัดจนตาย มันคาบลูกวัวไปที่ถ้ำเชิงเขา ตอนเย็นคนเลี้ยงวัวเดินตามหาลูกวัวที่หายไป เขาเดินมาถึงหน้าถ้ำ พบสิงโตนอนหลับอยู่ที่ข้างกระดูกของลูกวัวตัวนั้น อีกหนึ่งรอบนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ และดูคำตามครูไปด้วยค่ะ ชายคนหนึ่ง เลี้ยงวัวไว้หลายตัว วันหนึ่ง เขานำฝูงวัวไปกินหญ้าที่ทุ่งนา ลูกวัวตัวหนึ่ง เห็นหญ้ามีน้อย มันอยากกินหญ้าอ่อนๆ จึงเดินหนีจากฝูงไปที่ทุ่งหญ้าชายป่า ขณะที่ลูกวัวกำลังกินหญ้าอย่างเพลิดเพลิน มีสิงโตตัวหนึ่ง เดินผ่านมา มันตรงรี่เข้ามาตะครุบลูกวัวและกัดจนตาย มันคาบลูกวัวไปที่ถ้ำเชิงเขา ตอนเย็นคนเลี้ยงวัวเดินตามหาลูกวัวที่หายไป เขาเดินมาถึงหน้าถ้ำ พบสิงโตนอนหลับนอนหลับอยู่ข้างกระดูกของลูกวัวตัวนั้น อืม เป็นยังไงคะ น่าสงสารไหมเจ้าลูกวัวตัวนี้นะ จากนิทานที่ได้ฟัง ลูกวัวได้รับอันตรายเพราะอะไรคะ ลูกวัวนะคะ ไม่ยอมอยู่กับฝูงใช่ไหม ออกไปทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ไม่อยู่กับฝูงตัวเอง ไม่อยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ ไม่อยู่ในที่ที่ปลอดภัย เราเป็นเด็กก็เหมือนกันค่ะ ลูกวัวก็เหมือนเด็กๆนี่แหละ บางครั้งการที่เรา ออกไปจากที่เออไม่ไม่อยู่ในกลุ่มนะคะออกไปนอกกลุ่มหรือไปที่ที่มันอันตรายโดยเราเราเป็นเด็กอะค่ะเหมือนลูกวัวเนี่ยเราก็เป็นเด็กบางครั้งเราก็ประมาท ประมาทเกินไปเห็นแก่ความสนุกอย่างลูกวัวเนี่ย แค่อยากกินหญ้าอ่อนๆเท่านั้นเอ๊ะตรงนี้ไม่น่าสนใจเลยก็ย้ายที่ไปแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นความประมาทอะค่ะไม่ได้ดูให้ดีว่าบริเวณตรงนั้นน่ะมันอันตรายไหม มันปลอดภัยหรือเปล่าแล้วลูกวัวได้ชวนใครไปไหมได้บอกใครหรือเปล่าก็ไม่ได้บอกเป็นความประมาทนะคะประมาทเลินเล่อของลูกวัวที่ไม่ดูตัวเองให้ไม่ดูบริเวณให้รอบคอบนะคะ ไม่อยู่ในฝูงบางครั้งการนอกกรอบมันก็ดีแต่บางครั้งก็เกิดนอกกรอบโดยที่ไม่คิดให้รอบคอบเหมือนวัวตัวเนี้ย ไม่ดูประมาท ไม่มองให้รอบไม่คิดให้ถี่ถ้วนเนี่ยมันก็เกิดอันตรายกับตัวเองได้เหมือนลูกวัวนะโอเคนักเรียนไปนักเรียนเหมือนลูกวัวนักเรียนทำอะไรที่มันออกนอกกรอบอาจจะดี นะคะออกไปจากกลุ่มเออได้กินหญ้าอ่อนๆแต่มันก็แลกมากับอันตรายทำได้ค่ะแต่ต้องระมัดระวังคิดไตร่ตรองนะคะมีมีความคิดไตร่ตรองให้รอบคอบคิดสักนิดนึงคุ้มไหมกับสิ่งที่เราทำนะคะมันจะมีอันตรายอยู่รอเราไหม นะคะ ก็ฝากไว้ด้วย เราสามารถทำอะไรก็ได้มีอิสระแต่อิสระนั้นเราจะต้องคิดให้ดีว่ามันคุ้มกับ ชีวิตเราไหมนะคะจะอันตรายกับเราไหมมีผลเสียกับเราไหมนะคะ ต่อไปค่ะสนุกกับนิทานแล้วนะคะนะคะได้ข้อคิดแล้วเราก็มาเรียนรู้เรื่องสระที่เราจะต้องเรียนวันนี้ค่ะสระแรกที่ครูอยากให้รู้จักคือสระอัวนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ สระอัวนะคะเป็นสระผสมเสียงมันสั้นนะคะอัว ต้องออกเสียงอัวสั้นๆเลยสระอัวนะคะเวลาเขียนมันก็จะประกอบด้วยไม้หันอากาศค่ะไม้หันอากาศจะอยู่บนด้านบนของพยัญชนะต้นนะคะ ด้านบนของพยัญชนะต้นแล้วจะมีตัววอแหวนสระอะค่ะวออะวะเนี่ย เขียนอยู่ข้างหลังของพยัญชนะต้นค่ะวอแหวนแล้วก็มีสระอะด้วยนะลูกเขียนอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นเช่นคำว่าผออัวผัวยออัว ยั่วนะคะเนี่ยสระอัวจะเขียนแบบนี้นะคะมีไม้หันอากาศข้างบนวอแหวนกับสระอะตามหลังมานะคะ สระอัวนะคะมีใช้ในภาษาไทยอยู่ไม่กี่คำนะคะวันนี้ครูเลยอยากให้เรียนรู้สระอัวไปด้วยอ้าวนี่คือสระอัวค่ะเป็นไงคะสระอัวสระอัวสระอัวก็เหมือนสระอัวค่ะเพียงแต่ไม่มีสระอะข้างหลังนั่นเองสระอัวนะคะอัวสระอัวเป็นสระผสมนะคะเสียงยาวค่ะอัวเมื่อกี้อัวสั้นๆอันนี้อัวเสียงยาวนะคะสระอัวก็มีไม้หันอากาศอยู่บนพยัญชนะต้นค่ะ มีรูปไม้หันอากาศอยู่บนชนะอยู่บนพยัญชนะต้น แล้วก็มีตัววอแหวนเขียนไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้นนะคะ มีวอแหวนไม่มีไม่ไม่มีสระอะแล้วก็เกิดมีสระอะจะเป็นสระอัวอันนี้สระอัวนะคะมีวอแหวนเฉยๆเช่นคำว่าบัวบออัวบัวครัวคอลออัวครัวนะคะก็จะเขียนแบบนี้มีไม้หันอากาศกับวอแหวนไม้หันอากาศกับวอแหวนนะคะสระอัวเสียงยาวนะ เมื่อมีตัวสะกดก็จะมีจะใช้รูปวอแหวนเฉยๆนะคะกออัวนอกวนไม้หันอากาศหายไป ไม่มีไม้หันอากาศนะคะจะลดรูปเหลือแต่วอแหวนไม้หันอากาศไม่มีนะคะในกรณีที่มันมีตัวสะกดซึ่งวันนี้เรายังไม่เรียนนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนกันชั่วโมงหน้าวันนี้จะเรียนสระอัวสระอัวไม่มีตัวสะกดก่อนนะคะ มาเขียนมาถึงรูปแบบการเขียนนะคะสระอัวสระอัวนิดเดียวค่ะอ่าดูนะคะสระอัว มันจะมีสระอะค่ะมีแม่นอากาศนะคะข้างบนเขียนวนตามรอบแบบที่นะคะก็เขียนวนไปนะคะเขียนแม่นอากาศ นะคะวงกลมจากขวานะคะวนไปทางด้านซ้ายแล้วก็ตวัดหางด้านบนค่ะแม่นอากาศนะแล้วก็ตรงกลางนี้นะคะก็จะใส่พยัญชนะต้นใช่ไหมด้านหลังก็เป็นวอแหวนลูกก็เขียนเหมือนวอแหวนเลยลูกแต่แล้วก็สระอัวมันจะเพิ่มมาคือมีสระอะข้างหลังค่ะลูก เห็นไหมมีสระอะข้างหลัง ก็วนเขียนเป็นสระอะนักเรียนเขียนได้อยู่แล้วนะคะทั้งแม่นอากาศวอแหวนสระอะนี่คือสระอัวและสระอัวเป็นไงคะอ้าวสระอัวก็ไม่สระอะหายไปนะคะสระอะหายไปก็จะเป็นแม่นอากาศกับวอแหวนเฉยๆเรียกว่าสระอัวค่ะ สระอัวนะคะก็ไม้หันอากาศกับวอแหวนเรียกว่าสระอัวแตกต่างกันแค่นี้ค่ะมีไม่มีสระอะกับไม่มีสระอะแค่นั้นนะคะเวลาเขียนก็เขียนแบบนี้ค่ะไม่ยากเลยนักเรียนเคยเขียนกันแล้วทั้งไม้หันอากาศแล้วก็วอแหวนนะ แม่สระอะนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาหัดอ่านสระอัวอัวกันนะคะอ่าดูจากคลิปนี้ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะอย่างที่ต้นคลิปบอกไปนะคะเราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดค่ะอยู่ในเล่มนี้นะคะและวันนี้ก็เช่นเดิมค่ะ เราจะเรียนสองสระพร้อมกันเลยคือ สระอัวนะคะสระอัวแล้วก็ สระอัวค่ะเรียนพร้อมกันเลยนะคะสระอัวกับสระอัว ทำไมถึงเรียนพร้อมกันเพราะสระอัวนะคะมีคำที่อยู่ในภาษาไทยไม่มากนะคะไม่มากก็เลยเรียนคู่กันไปเลยนะคะเพื่อประหยัดเวลาแล้วก็จะได้เรียนรู้ไวๆขึ้นนะคะอ่ะเรามาดูทีละสระค่ะครูขอที่ สระอัวก่อนนะคะนี่คือสระอัวค่ะหน้าตาสระอัวเป็นแบบนี้นะคะมีไม้หันอากาศวอแหวนและก็สระอะ ไม้หันอากาศวอแหวนสระอะรวมเรียกว่าสระอัวนะคะเป็นสระเสียงสั้นนะคะสระอัวเป็นสระเสียงสั้นถ้าเอาสระอะออกข้างหลังนะคะก็จะกลายเป็นสระ อัวค่ะ ไม้อากาศวอแหวนสระอัวนะคะ เป็นสระเสียงยาวค่ะถ้าเกิดใส่แมะสระอะลงไปก็จะเป็นสระอัวเสียงสั้น เอาสระอะออกไปก็กลายเป็นสระอัวเสียงยาวนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาหัดอ่านที่สระอัวกันก่อนนะคะ ซึ่งคำในสระอัวนั้นมีไม่มากนะคะมีไม่มากมีที่เราคุ้นหูคุ้นตาคุ้นเสียงอยู่ไม่กี่คำเดี๋ยวเราลองมาสะกดกันนะคะ อ่ะ จอจานสระอัวนะคะจออัวจัวนะคะจัวจออัวจัว นะคะก็เกิดเปลี่ยนเป็นงองู งัวงออัวงัว งออัวงัวนักเรียนสังเกตนะมันเสียงแปลกๆและไม่มีความหมายนะคะฝึกอ่านเฉยๆไม่มีความหมายนักเรียนจะได้รู้นะคะอ่ะ พออัว พัวนะคะพออัวพัว พอพานสระอัวพออัวพัวนะคะ ค่ะเวลาผอพึ่งค่ะสระอัวพออัว ผัว พออัวผัวนะคะ ใส่ไม้ตรีลงไปถ้าเกิดมีรูปไม้ตรีมีรูปวรรณยุกต์นะคะมีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาก็แล้วแต่มันจะอยู่บนไม้หันอากาศค่ะ วรรณยุกต์จะอยู่บนไม้หันอากาศอย่างคำนี้อ่านว่าผออวผัวผัวไม้ตรีพัว ผออวผัวผัวไม้ตรีพัวนะคะนี่ รูปวรรณยุกต์จะอยู่ข้างบน อ่ะอีกคำหนึ่งพัวนะคะเมื่อกี้คำว่าพัวก็เช่นตีพัวนะคะ ตีพัวตีผัวได้หมดนะคะจออวจัวจัวไม้ตรีจัว จออวจัวจัวไม้ตรีจัวเคยได้ยินคำว่าขาวจัวไหมขาวจัวนะคะเนี่ย มันจะเป็นเสียงแบบเหมือนภาษาจีนเลยเนาะใช่แล้วค่ะเราเอาคำเลียนแบบเสียงเข้ามานะคะจออวจัวจัวไม้ตรีจัวคำสระอวก็จะมีอยู่ไม่กี่คำเนี่ยค่ะจัว นะคะจัว ผัวพัวมีอยู่แค่นี้แหละค่ะที่เราจะเรียนรู้นะคะสระอวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสั้นๆนี่คือสระอวนักเรียนลองอ่านอ่ะลองอ่านตามอีกทีค่ะจออวจัวนะคะ นักเรียนจะได้รู้จักเสียงนะ อ่างองูงออวงัวนะคะงออวงัว ถ้าเกิดเป็นพอพานก็ พออว พออวพัวนะคะพออวพัว พอพึ่งค่ะ พออวผัวนะคะพออวผัวถ้าเกิดมีรูปวรรณยุกต์นะคะก็อ่านวรรณยุกต์ด้วยพออวผัวผัวไม่ตีพัว พออวผัวผัวไม่ตีพัวนะคะจออวจัวอ่ะลองเป็นจอจานอีกทีนึง มีรูปวรรณยุกต์ค่ะจออวจัวจัว ไม่ตรีจัวจออวจัวจัวไม่ตรีจัวนะคะสำหรับสระอัวก็มีคำอยู่ประมาณนี้แหละค่ะไม่มากทีนี้เราจะต่อด้วยสระอัวเลยก็ทำง่ายๆค่ะ เอาสระอะออกไป มันก็กลายจะเป็นสระอัวค่ะสระอัวมีไม้อากาศ ไม้หันอากาศกับวอแหวนนะคะไม้หันอากาศกับวอแหวนถ้าไม่ถ้าไม่มีตัวสะกดนะมันก็อยู่ครบแต่ถ้าเกิดมีตัวสะกดปุ๊บวอแหวนก็จะหายไปเหมือนกันนะลูกเดี๋ยวไปดูอธิบาย พรุ่งนี้ละกันพรุ่งนี้สำหรับสระอัวสระอัวมีตัวสะกดอันนี้แบบไม่มีตัวสะกดนะคะก็มีไม้หันอากาศกับวอแหวนค่ะเช่นคำเมื่อกี้จออัวจัวใช่ไหมอันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่เป็นจออัว จัวจออัวจัวนะคะอ่ะก่อนอื่นนักเรียนเปิดเปลี่ยนหน้าก่อนไม่ได้เปลี่ยนหน้านะคะเห็นไหมนี่ อ่า อันนี้จออัวจัวเราเริ่มตั้งแต่กอไก่แล้วกันจะได้ไม่งงเนาะ อ่ากอไก่อยู่ไหนนะ อ่ากอไก่สระอัวกัว กออัวกัว กออัวกัว นะคะ งองูค่ะ อ่างองู งัว งออัวงัว งออัวงัว จอจานค่ะจัว จออัวจัว จออัวจัว อ่ะเป็นพอพานดูสิคะ หาพอพานเจอไหมเนี่ยครู ค่ะ พอพานสระอัวค่ะพัว พออัวพัว พออัวแหวนนะลูกมันบังกันนิดนึง พออัวพัว พออัวพัวค่ะมาตัวต่อไปค่ะ ลองเป็นผอพึ่งดูผอพึ่งผอพึ่งก็จะต้องออกเสียงยังไงคะ ผัวผออัวผัว ผออัวผัว ถ้าเกิดเป็นสอเสือล่ะคะ สัวสออัวสัวสออัวสัว นะคะ ถ้ามีตัวสะกดเออมีรูปวรรณยุกต์โทษนะคะมีรูปวรรณยุกต์เช่นคำว่า ถออัวถัว ถัวไม่เอกถั่ว ถออัวถัวถัวไม่เอกถั่วรูปวรรณยุกต์ก็อยู่บน ไม้หันอากาศเช่นเดิมนะคะถออัวถัวถัวไม่เอกถั่วนี้นะคะ อ่าจะเป็นวรรณยุกต์อะไรก็อยู่ด้านบนของของรูปของสระไอ้ไม้หันอากาศนะคะสระรูปของไม้หันอากาศเช่นคำว่ารออัวรัว รัว ไม่โท อ่าไม่โทอยู่ไหนเนี่ยหยิบผิดเอารออัวรัวรัวไม่โทรัวรออัวรัวรัวเอกรัวรัวไม่โทรัวนะคะไม่โทก็อยู่บนไม้หันอากาศเหมือนเดิมค่ะรออัวรัวรัวไม่โทรัวนะ อ่า ซ้ำอีกสักหนึ่งรอบนะคะเรียงก่อน ครูก็ไม่ได้เรียงเลยนะคะหยิบมั่วเลย อาจารย์งูพอพาน สอเสือหอพึ่ง กอไก่หายอ่ะ อ่ะลองมาเรียงกันดูนะคะ กออัวกัวกัว จอจานค่ะจัวจออัวจัว งองูค่ะงัว งออัวงัว พอพานค่ะพัวพออัวพัวนะคะ สอเสือค่ะ สัวสออัวสัวนะคะ ผอพึ่งค่ะผออัว ผัวนะคะผัวผออัวผัว อ่านะคะ ถ้าเกิดมีรูปวรรณยุกต์เช่นคำว่าถั่วก็ถออัวถั่วถั่วไม่เอกถั่วถออัวถั่วถั่วไม่เอกถั่ว ถ้าเกิดเป็นวรรณยุกต์รูปรอเรือวรรณยุกต์ไม่โทนะคะก็จะเป็นคำว่า รั้วรออัวรัวรัวไม่โทรั้วนะคะอ่ะสำหรับคลิปตรงนี้จบตอนนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะพาไปอ่านคำที่สำหรับจะเขียนตามคำบอกเออจะหัดอ่านหัดคัดลายมือกันนะคะไม่ได้เขียนตามคำบอกตัวทีเขียนคัดลายมือแล้วก็ฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะนักเรียนจะได้อ่านคล่องๆสำหรับสระอัวกับสระอัวนะคะ
สำหรับคลิปเมื่อกี้นะคะครูมีพูดผิดนิดนึงว่าเวลาเรามีตัวสะกดค่ะสระอัวนะคะวอแหวนไม่ได้หายไปสิ่งที่หายไปคือไม้หันอากาศ นะคะพูดผิดนะคะวอแหวนไม่หายนะคะเวลาเจอตัวสะกดนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนคลิปหน้าละกันสำหรับสระอัวมีตัวสะกดนะเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านอีกคลิปหนึ่งนะลูกนะ สำหรับหน้านี้นะคะก็เป็นคำที่เราจะฝึกอ่านสระอัวสระอัวกันนะคะ เปิดในแบบใบงานที่อ่านนั่นแหละค่ะเป็นคำที่เราจะคัดลายมือกันแล้วเราจะฝึกอ่านกันให้คล่องนะคะ บรรทัดแรกจะเป็นสระอัวหมดเลยลูกจั่วจออัวจั่ว ปัว ปออัวปัว ยั่วยออัวยั่ว ขวขออัวขว ผัว ผออัวผัวอีกรอบนะคะสระอัวมันจะยากนิดนึงแต่ไม่ต้องซีเรียสเพราะมันไม่มีคำที่ใช้นะคะมีอยู่ไม่กี่คำจออัวจั่วนะคะจั่วจออัวจั่ว ปัวปออัวปัว ยั่วยออัวยั่ว ขวขออัวขว ผัวผออัวผัวนะคะ อ่าทีนี้มีสระอัวนะคะสระอัวมีหลายคำเพราะมีในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะนะคะตัวตออัวตัว มัว มออัวมัว วัว วออัววัว หัว หออัวหัว ผัว ผออัวผัว ตั๋ว ตออัวตัว ตัวไม่จัตวา ตั๋ว มั่ว มออัวมัว มัวไม่เอก มั่ว ถั่ว ถออัวถัว ถั่วไม่เอก ถั่ว รั้ว รออัวรัว รัวไม่โทรั้ว ทั่ว ทออัวทัว ทัวไม่เอก ทั่ว ตีผัว ตออีตี ผออัวผัว ตีผัว รัวมือ รออัวรัว มออือมือ รัวมือ มั่ว ซั่ว มออัวมัว มัวไม่เอก มั่ว ซออัวซัว ซัวไม่เอก ซั่ว มั่ว ซั่ว หัวเราะ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ บ่อบัว บออบอบอไม่เอกบ่อ บออัวบัว บ่อบัว ดูทั่ว ดออูดู ทออัวทัว ทัวไม่เอก ทั่ว ชั่วดี ชออัวชัว ชัวไม่เอก ชั่ว ดออีดี ชั่วดี งัวเงีย งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย สระเอียยังไม่ได้เรียนนะลูกครูสลับกันนะ ตัวข้า ตออัวตัว ขออาขา ขาไม่เอกข้า ตัวข้า ขาวัว ขออาขา วออัววัว ขาวัว ในนามีวัว นอไอใน นออานา มออีมี วออัววัว ในนามีวัว นี่สระไอไม่ม้วนนะคะ ยังไม่ได้เรียนเหมือนกัน พี่หัวเราะ พออีพีพีไม่เอกพี่ หออัวหัว รออเราะ พี่หัวเราะ ป้ารัวมือ ปออาปา ปาไม่โทป้า รออัวรัว มออือมือ ป้ารัวมือ อีกครั้งนะคะ ลองสะกดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะอ่านเป็นคำนะ จั่ว จออัวจั่ว ปัว ปออัวปัว ยั่ว ยออัวยั่ว ขว ขออัวขว ผัว ผออัวผัว ตัว ตออัวตัว มัว มออัวมัว งัว วัวโทษโทษวัว ออกเสียงผิดนะ วัว วออัววัว หัว หออัวหัว ผัว ผออัวผัว ตั๋ว ตออัวตัว ตัวไม่จัตวา ตั๋ว มัวมอมั่วโทษมั่วมออัวมัวมัวไม่เอกมั่วนะคะอีกทีหนึ่งมออัวมัวมัวไม่เอกมั่ว ถั่วทออัวถัวถั่วไม่เอกถั่ว รั้วรออัวรัวรัวไม่โทรั้ว ทั่วทออัวทัวทัวไม่เอกทั่ว นะคะ ตีผัวตออีตีผออัวผัว ตีผัว รัวมือรออัวรัวมออือมือรัวมือ มั่วซั่วมออัวมัวมัวไม่เอกมั่วซออัวซัวซัวไม่เอกซั่ว มั่วซั่ว หัวเราะหออัวหัวรออเราะหัวเราะ บอบัวบออบอบอไม่เอกบอบออัวบัวบอบัว ดูทั่วดออูดูทออัวทัวทัวไม่เอกทั่วดูทั่ว ชั่วดีชออัวชัวชัวไม่เอกชั่วดออีดีชั่วดี งัวเงียงออัวงัวงอเอียเงียงัวเงีย ตัวข้าตออัวตัวขออาขาขาไม่โทข้าตัวข้า ขาวัวขออาขาวออัววัวขาวัว ในนามีวัวนอไอในนออานา มออีมีวออัววัวในนามีวัว พี่หัวเราะพออีพีพีไม่เอกพี่หออัวหัวรออเราะพี่หัวเราะ ป้ารัวมือปออาปาปาไม่โทป้ารออัวรัวมออือมือป้ารัวมืออ่ะอ่านเป็นคำนะคะจั่ว ปัว ยั่ว ขว ผัว ตัว มัว วัว หัว ผัว ตัว มั่ว ถั่ว รั้ว ทั่ว ตีผัว รัวมือ มั่วซั่ว หัวเราะ บ่อบัว ดูทั่ว ชั่วดี งัวเงีย ตัวข้า ขาวัว ในนามีวัว พี่หัวเราะ ป้ารัวมือนะคะนักเรียนเปิดอ่านซ้ำๆหลายๆรอบนะคะแล้วก็นำคำที่อ่านเนี่ยไปทำอะไรคะไปคัดลายมือค่ะในคลิปนี้ครูไม่มีตัวอย่างคัดลายมือให้ดูนะลูกลองหัดคัดเองนะคะคัดมาหลายครั้งแล้วนะคะแบ่งต้องแบ่ง จัดแต่งหน้ากระดาษแบ่งคำให้ดี จัดหน้ากระดาษให้สวยงามว่าเว้นวรรคแค่ไหนนะลูก ลองหัดคัดเองดูนะลูกนะสำหรับคลิปวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ